สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
ก็ขอเจริญธรรมนะชาวชีวิตดีทีละก้าวทุกๆคน สาธุสาธุ เดือนที่แล้วไม่ได้เจอกันเนาะมาเจอกันเอาเดือนนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะก็คงจะได้เจอกันเรื่อยๆนะตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ นี่ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วใช่ไหม ไม่มีโอกาสได้เจอกันตอนปีใหม่นะ ปีใหม่ก็โน่นนะไปเจอกันใครไปบ้านลาดก็เจอกันที่บ้านลาด จะเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่งก็คงหลังปีใหม่ละ ยังไงก็ขอส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันวันนี้หน่อยดีไหม นะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้พวกเราฟังในเรื่องที่ไม่เคยมาว่าพวกเราคงไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรมนะ ปกติวันปีใหม่นี้เขาก็จะให้พรกันใช่ไหม ให้พรกันแบบพร เป็นพรแบบเอาใจอะนะ แต่จริงๆแล้วถ้าว่าโดยสัจธรรมแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้มีความสุข ให้ร่ำให้รวยอะไรเงี้ยใช่ไหม ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นได้ที่ไหนคนเรามีแต่ความสุขมันไม่มีใครเรามีแต่ความสุข เออมันมันมันเพ้อเจ้ออย่างโยมเฮงว่านะ แต่โดยสัจธรรมแล้วเนี่ย พ่อท่านให้พรดีจังเลยลองฟังดูไหม ให้พรแบบไม่เอาใจใครเลยแล้วแล้วไม่ผิดด้วยนะเถียงไม่ได้ด้วย อาตมาอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้ ท่านเป็นคนที่ ตรงนะตรงแล้วก็จริง จริงใจจริงจัง นะไม่เอาใจนะ เป็นผู้ที่ บอกแต่ความจริงให้กับมนุษย์นะ ลองฟังดูนะ อันนี้แต่มาว่า ในโลกนี้ไม่มีใครให้พรอย่างเงี้ยนะ และให้พรนี่ที่ที่พ่อท่านให้เนี่ย ใครก็เถียงไม่ออก นะอย่างเช่นพ่อท่านบอกว่านะอาตมา เก็บไว้เนี่ยเก็บไว้นานและหลายปีแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า ปีใหม่ ซึ่งซึ่งเป็นวันครอบครัวนะคือปีใหม่แล้วพวกเราคนไทยก็ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวอะไรต่างๆซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีของชาวไทย นะ ที่เราจะไปขอพรจากครูบาอาจารย์นะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณแล้วก็พ่อแม่ ซึ่งแท้จริงแล้วศาสนาพุทธเป็นศาสนาอเทวนิยม คือไม่ใช่เทวนิยมนะคือ ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อ เรื่องที่นอกตัวนอกตนนะที่จะมาบันดาลโน่นบันดาลนี่ให้ ศาสนาพุทธไม่มีที่จะขออะไรพรจากพระเจ้าให้มาบันดงบันดาลอะไรเงี้ย นะเพราะนั้นคำว่าพรเนี่ย คือความประเสริฐความดีงาม นะ คนเราจะได้พรก็ต่อเมื่อลงมือกระทำ ตามคำสอนนะตามพรนั้นๆจึงจะเกิดพรแท้ใช่ไหม พรนี้มันให้กันไม่ได้หรอกโยม ให้ในที่ไหนขอให้โยมมีอายุยืนนะ อาจว่าอาจจะตายพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหม มันไม่ได้นะ บอกให้อายุยืนเดินข้ามถนนไม่เรามองซ้ายมองขวาไม่ระมัดระวังในรถชนตาย ไหนว่าอายุยืนนะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่เวรกรรม นะ นี่คือสัจธรรม นะ เพราะฉะนั้นพรของพ่อท่านจึงบอกว่า นะ ไม่ขอให้มีความสุขตลอดไป <laughs> เพราะว่า มันเป็นไปไม่ได้ นะ มีใครบ้างจะมีความสุขตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้นะมันก็ต้องมีทุกข์ มันจะมีไม่มีทุกข์กายกับทุกข์ใจนะ กายิกทุกข์เจตสิกทุกข์ที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะ ทุกข์ที่อะไรนะ ทุกข์ที่เลี่ยงได้กับทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ทุกข์ที่มันปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวปวดเมื่อยอะไรต่างๆเงี้ยนะมันก็ทุกข์ละใครจะไปมีความสุขกับตอนนั้นใช่ไหม เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ แต่เมื่อต้องเจอกับความทุกข์ก็ขอให้มีจิตใจสงบ ไม่เร่งร้อนกับทุกข์ที่ต้องเจอนะเป็นคำเตือนคำสอนไปในตัวเลย นะ เมื่อเจอทุกข์ก็ขอให้ทำจิตใจให้สงบไม่ต้องไปเร่งร้อนหรือไปทุกข์ อะไรกับมันเวลาเจอความ ทุกข์กันนะใช่ไหมไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความทุกข์ไม่มีใครหรอกจะสุขตลอดไป เนี่ยสัจธรรมคืออย่างเงี้ยนะเพราะนั้นไปเจอใครบอกขอให้มีความสุขความเจริญนะ ไม่จริงอ่ะ มันไม่ได้สุขตลอดไปได้หรอกคนเราเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มันขอได้ไหม ไม่ได้ เพราะความจริงแล้วเนี่ยสังขารนี่มันไม่เที่ยงหรอกนะ แต่เมื่อเจอกับความเจ็บป่วยก็ขอให้ใจอย่าไปป่วยตามกันแล้วกัน นะ เนี่ยนี่คือสัจธรรมให้กันอย่างเงี้ยพร เนี่ยให้พรจากสัตบุรุษพรจากพระอริยะนะ ให้แบบสัจธรรมเลยเถียงไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็ขอให้ร่ำรวยนะขอให้ร่ำรวย มันรวยง่ายฮะเหรอใช่ไหมถ้าไม่ขยันไม่รู้จักทำมาหากิน นะขยันแต่โง่ก็ไม่มีทางรวยนะ ขยันมันต้องมี จังหวะมีปัญญามีช่องทางอะไรต่ออะไร นะอย่าไปโกงเขาก็แล้วกัน แล้วต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนสร้างบุญสร้างกุศลมานะดี นะเขาก็ทำอะไรเขาก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ ต้นทุนแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่พอเพียง และเต็มอิ่มจากข้างใน จิตใจ นะ แล้วเราก็จะรวยและสุขใจ เพราะไม่ทุรนทุราย นะ ในสิ่งที่มันไม่มีมันไม่แน่ก็มันไม่มีก็ไม่มีได้มีแค่ไหนก็มีความสุขแค่นั้นอยู่ที่ใจ ใช่ไหม ข้อสี่ นะ ไม่ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม เพราะสิ่งดีๆนั้นเนี่ยมันมีบางเวลา นะ ขอให้เข้าใจว่าความจริงเนี่ย ทุกคนก็ต้องประสบกับความผิดหวังก็มี นะ บางคนก็เจอสมหวังบ้างผิดหวังบ้างอะไรนี่แหละคือสัจธรรม เนี่ยคือพรจากพระโพธิสัตว์พรจากพระอริยะนะ ไม่โกหกอ่ะจริงๆเลยไม่ได้ไปหลอกหลอกล่อๆ ใครเอามานะ อันนี้เขาเขียนเป็นกวีไว้อันนี้ไม่รู้ของใครนะแต่มาจำมาได้นะ เพราะว่า จะปีใหม่ ปีเก่าหรือวันเกิด จะประเสริฐอะไร ถ้าใจยังเก่า ถ้าใจเรายังเก่าอยู่มันก็เท่านั้นแหละปีใหม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ใช่ไหมถ้าใจยังเก่า หลงกิเลสตัณหาบ้ามัวเมายังมีกิเลสตัณหาอยู่ยังมัวเมาอยู่ใจยังเก่าอยู่ยังมีกิเลสอยู่ ถึงปีใหม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร จะปีใหม่ปีเก่ามันก็เท่านั้นนะ นะจงใช้วันเดือนปีให้มีค่า ทุกเวลาเร่งสร้างทางสวรรค์ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ปีเดือนวันเช่นนี้จึงจะมีค่าเอ่ย จะเห็นเห็นด้วยไหม เออ
แต่สังคมปัจจุบันปีใหม่ก็เมา
ไม่ก็เมาเพื่อนก็เมามีแต่เมา
เมาตลอดวัน
มีแต่เมากับเมานะ อันนี้ พรจากพระเจ้าบ้างคนที่ขอพรจากพระเจ้ากันเยอะใช่ไหม ลองฟังที่ว่าพระเจ้าว่าไงนะ พระเจ้าบอกว่า ไม่เหลือพรที่จะอวยให้ในปีใหม่นี้ เพราะว่าพรดีๆแย่งกันให้ไม่เหลือหรอ พ <laughs> ระเจ้าบอกไม่มีพรอะไรจะให้ละนะ แย่งกันขอจนไม่เหลืออะไรละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงข้ามปีมีไม่พอ อย่ารบกวนท่านเลยหนอโปรดเห็นใจ ไม่ต้องไปรบกวนหรอกเนาะ เห็นใจแต่ท่านไม่เหลือแล้วพรนะ มีแต่แย่งกันขอนะ ขึ้นปีใหม่ใครขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรไม่ค่อยจะสำลิดช่วยไม่ไหว นะ พรไม่ค่อยจะสำลิดผลอะไรช่วยไม่ไหวนะ มีแต่ขอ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 อยู่ล่ำไป ท่านไม่รู้จะช่วยใครงานล้นมือ <laughs> มีแต่ขอทั้งนั้นเลย ไม่รู้จะช่วยใครเลยงานล้นมือหมดนะ เออ เขียนดีเนาะ ปีใหม่นี้ช่วยตัวเองลองดูก่อน ถ้าไม่อยากต้องเดือดร้อนอย่าก่อหนี้นะ อย่าไม่อยากเดือดร้อนก็อย่าไปก่อหนี้เขา อยากจะรวยรู้จักพอรวยทันที คนเรามันอยู่ที่ พอไม่พอแล้ว ถ้ารู้จักพอมันก็รวยทันทีอะนะ อยากเป็นคนอารมณ์ดีต้องปล่อยวางนะ คนที่ปล่อยวางไม่เป็นอารมณ์ไม่มีทางดีอะ เดี๋ยวก็มีเรื่องให้ หงุดหงิดให้ทุกข์ให้อะไรไปสารพัดนะ อยากเป็นคนอารมณ์ดีต้องปล่อยวาง อยากแข็งแรงกำลังกายก็ต้องออกนะ อยากแข็งแรงต้องออกกำลังกาย ไม่ออกกำลังกายมันก็จะไม่แข็งแรงได้ไง ถูกไหม อยากจะผอมต้องห้ามปากเอาไว้บ้าง <laughs> นี่เข้าตัวเนาะ นะ อยากสงบ หาให้พบทางสายกลาง นะ อยากสงบหาพบให้พบทางสายกลาง ให้ความพอดี ถ้าอยากจะพบทางสว่างทำไง อ่า ตอบได้ไหม อยากจะพบทางสว่างก็ให้เปิดไฟ ถูกไหม <laughs> ไม่เห็นยากเลยเนาะ อยากจะพบแสงสว่างก็ให้เปิดไฟ จบพรปีใหม่ให้ละนะ ดีไหม เป็นเรื่องที่เออได้คิดนะ คนเข้าใจเขียนไว้ เดี๋ยวไว้จะมาจะไปโพสต์ออกทาง เฟซบุ๊ก ให้ เพราะมันจะมีการอวยพร เดี๋ยวนี้เขาเลิกเขียนสคสส่งกันแล้วเนาะ ไม่มีแล้วส่งทางไลน์ส่งทางเฟซกันหมดแล้ว อาตมาสอนศิลปะเด็กบอกไอ้เด็ก ไอ้หนูเขียนสคสไว้ เดี๋ยวมีกระดาษแจกกระดาษเล็กๆ เด็กมันถามว่าไง สคสคืออะไรครับท่าน ไอ้ยา เด็กบอก สคสคืออะไร เด็กรุ่นนี้มันไม่รู้สักสคสละนะ สคสมันหมดยุคแล้วนะ โอ้โห เราตกยุคเลยว่าเด็กมันถามย้อน ส่งสคสก็ส่งทางไลน์ ส่งทางเฟซไปสื่อสารเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึง เรามีอาคันตุกะมานะ เป็นชาวต่างประเทศจาก ยู เอส เอ เนาะ อ่า เอ่อ you you cannot uh, listen in about Thai language. You know when I speak, you know.
I don't understand.
You don't know. <laughs> I'm sorry because I must to speak Thai.
I under I understand, yeah.
Yeah, okay. Thank you. Your friend, Mister Naki.
<laughs> นาคีเป็นไปเจอกันที่ไหน
ก็ มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับ
นะ
ต่างคนต่างมาเจอกันที่ ค่าย ชีวิตดีทีละก้าวครับ มิทติ้ง
อ๋อ เหรอแล้วคุยกันได้ไหม
ครับ ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ภาษามือ
ครับภาษาใบ้ครับ ครับ
<laughs> เหรอ โอเคไปเลยถ้าเขาเบื่อจะลุกก็ได้นะบอกเขานะ
ครับ
ถ้าเบื่อก็ได้ไม่เป็นไรถ้าฟังได้ถ้านั่นก็เอาไม่เป็นไร มันมีเรื่องที่อยากจะให้พวกเราฟังนะ
ได้ครับ
นะ เป็นเรื่องที่อาตมาเอออ่านคือคืออาตมาเป็นคนอย่างนี้นะ ไม่ยึดติดแต่พ่อท่านนะนะ แต่ของพ่อเนี่ยเป็นหลักนะธรรมะจากพ่อท่านเนี่ยอาตมาเป็นหลักเลย นะ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ไม่ปรโตโคสะ ของคนอื่นนะ อันว่าอ่านหนังสือของผู้รู้หลายๆท่านเยอะอันไหนดีอาตมาก็เอานะ ปรมาเอ่อปรโตโคสะคือหมายความว่า ฟังผู้อื่นบ้างไม่ใช่ฟังแต่คนที่เราจะเคารพเชื่อถือแค่นั้นนะ แต่พ่อท่านเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วละอาตมาไม่มีไม่ปฏิเสธแล้วก็อาตมาก็ได้จากพ่อท่านนี่แหละ แต่บางเรื่องนะบางคนนี่เขาคิดดีนะ เขาคิดเออใช้ภาษาได้ดี อันว่าเก็บไว้เยอะเลยหลายคนนะที่คิด เขียนมาดีๆ มีอยู่คนชื่อพระสินอินทวงศ์ ใครเคยได้ยินคนนี้บ้าง พระสินอินทวงศ์นี่เก่งนะ แต่บางคนไอ้แต่บางบทบางความอาตมาก็ ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะบางอันก็ดี บางอันเขาคิดดีเขียนดีมากเลยนะ ก็เลือกเอามีหลายๆคน นุสนนุสนบุ๊กนั่นก็เก่งก็เขียนดี นะหลายๆคนเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจอันไหนดีเราเอาเราก็เลือกเอามาใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยพ่อท่านก็ไม่ปิดกั้นนะพ่อท่านก็บอกก็อ่านไปเถอะทั่วๆไปอาจารย์โน้นอาจารย์นี้อะไรแต่อันว่าก็เอามาใช้หมดนะอันไหนถ้ามันเป็นประโยชน์นะ อย่างเงี้ยเขาเขียนเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ ให้พวกเราฟังเออมันตรงกับสิ่งที่ใจอาตมาคิดเหมือนกันนะ อย่างอาตมามาคิดว่าเออเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ง่ายนะโยมมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ยิ่ง เอ่อทุ่มทุ่มสุดตัวสุดชีวิตเลยอย่างมามาบวชเนี่ย ต้องทิ้งทุกอย่างเลยอะทิ้งทรัพย์สมบัติทิ้งครอบครัวนะ งานการอะไรก็ต้องลาออกเรียนหนังสืออยู่ก็ต้องลาออกทำงานอยู่ก็ต้องลาออกทั้งที่โอ้โหกว่าจะได้ทำงานกว่าจะมีงานทำ กว่าจะเรียนสอบเข้าไปได้นะ ต้องทิ้งหมดเลยเพื่อที่มาที่ทางเนี้ย มันง่ายอยู่เลยนะ โอ้โหยากนะ ยากมากเลยกว่าจะได้ เข้าใจสัจธรรมอะไรที่มันลึกๆเนี่ยนะ ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังนะต้องเป็นคนละเอียด นะต้องเขาเรียกอะไร กัดไม่ปล่อยอ่ะนะ มีพระสิงห์เขาเขียนไว้อย่างเงี้ยนะ สิบขั้นตอนสู่ความสำเร็จ อะไรบ้างที่ไปสู่ความสำเร็จคือหนึ่งนะเขาบอกว่าหนึ่ง เป้าหมายต้องชัดเจนนะ เป้าหมายต้องชัดเจนอย่างมามาทางเนี้ย มันต้องมีเป้าหมายละนะ อย่าวอกแวก เดี๋ยวทางโน้นทีทางนี้ทีอ่าจะใช่ไม่ใช่ ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยอย่างนี้ไปไม่รอดอ่ะนะลังเล วิเขาเรียกวิจิกิจฉา นะ อย่างเงี้ย ลำบากช้าทุกข์ด้วย ถ้าลังเลไม่รู้จักตัดสินใจไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน อ่าเขาบอกต้องกำหนดพิกัด ชัดๆไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แน่วแน่มั่นคง อะไรคือจุดที่เราต้องการจะไป นะ ไปเพื่ออะไร ไปแล้วมันได้อะไร เนี่ยจะมาถามตัวเองอยู่เลยว่าเอ๊ะ เราไปทำไมมาปฏิบัติทำไมปฏิบัติแล้วมันได้อะไร มันได้จริงหรือเปล่า หรือมันภาพลวงตาหรือเราคิดไปเองนะ อยู่ๆทำไมเราต้องมาสู้กับกิเลส สู้ไปทำไม กิเลสมันก็ต้องมีอยู่อย่างนี้แหละนะ สู้ไปแล้วมันได้อะไร จิตมันดีขึ้นไหม นะมันสงบมันเบามันว่างจริงหรือเปล่าหรือเราคิดเอาเองนะ ใครเคยคิดบ้างเนี่ย อาตมาต้องคิดนะเพราะว่า ทำอะไรโดยไม่รู้จักคิดไม่คิดเนี่ยมันเหมือนกับคนที่ มงมังอาหลาไม่รู้ว่าเออไม่มีเป้าหมายอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ แล้วปฏิบัติธรรมนี้ต้องคิดให้เป็นต้องคิดต้องตอบตัวเองได้และต้องพิสูจน์ให้มันชัดๆนะ นะ ต้องมีจุดที่ต้องการจะไปไปเพื่ออะไรไปแล้วได้อะไร นะแล้วจะไปถึงได้ยังไง มันถึงไหมเป้าหมายมันถึงจริงหรือเปล่า นะหรือกิเลสมันหมดเนี่ยมันหมดจริงไหม หรือหมดวันนี้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกแล้วนะมีอีกแล้ว วนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้หรือเปล่า แล้วเรามาสำรวจที่อะไรที่มันหมดแล้วมันหมดเลยไหม นะ อะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไป ทุกคนต้องชัดเจนอยู่ในตัวนะอยู่ในหัว นะ แล้วก็คลี่คลายออกมาเป็นแนวปฏิบัติ นะ ปฏิบัติเป็นขั้นตอนไม่ใช่ฝันลอยๆหลอกตัวเองไปวันๆน่าเขียนดีนะไม่ใช่หลอกตัวเองไปวันๆนะ พระเจ้าท่านตรัสว่าอะไรนะ เส้นทางนี้มีมี มี เหตุที่ไปไม่ ไปไม่ถึงเป้าหมายหรือไปไม่ประสบผลสำเร็จมีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง นะหนึ่ง ปฏิบัติไปไม่ตลอดนะคือทำครึ่งครึ่งกลางๆไปไม่ตลอดนะไปไม่ถึงที่สุดซอยคือไปไม่สุดซอยอ่ะ เนี่ยสาเหตุของคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วมันไม่ไม่สำเร็จ ไปครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็เลิกเดี๋ยวก็ลาเดี๋ยวก็เปลี่ยนนะ สอง ปฏิบัติไม่เป็นขั้นตอน เดี๋ยวนี้เป็นเยอะเลย ตมาว่านะ ที่ปฏิบัติธรรมกันอยู่ทุกวันเนี่ยไม่เป็นขั้นตอนเลย อยู่ๆก็มาปฏิบัติธรรมก็มานั่งจับ จับนั่งสมาธิกันแล้ว มานั่งหลับตากันแล้ว ปะโถ ศีลเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลย นะเคี้ยวหมากแยะแยะติดบุหรี่ ไอ้ตอนนั่งก็ไม่สูบบุหรี่ไม่กินหมากเดี๋ยวเลิก นั่งสมาธิเลิกนั่งหลับตาเดี๋ยวก็ไปกินหมากสูบบุหรี่ละ อ่า ไม่ได้มาเรียนรู้กิเลสเลยเลยไม่ได้เรียนรู้ทางพ้นทุกข์อะไรตรงไหนมานั่ง
ส่วนมากเขาจะสอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ
อยู่ๆ อ่า ใช่ใช่ เอาแค่นั้นใช่ไหมมาอยู่ไม่รู้ไม่ได้ศึกษาโยมเองคอยมาใช้ไม้นะใช้ไม้พูดด้วย ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นแหละ จึงไม่มีขั้นตอนไม่เป็นขั้นเป็นตอน ไม่มาเข้าหาหลักของ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไตรสิกขานะ ศีลสมาธิปัญญาศีลก็ไม่ศึกษา ศีลมันละเอียดยังไงมันมีอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาไหม นะอะไรถึงเรียกอธิศีลอะไรถึงเรียกอธิจิตอะไรเป็นอธิปัญญา ไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจไม่พูดถึงกันเลย อันว่าฟังดูนะฟังดูทางเถรสมาคมเขาสอนกันเขาพูดธรรมะอะไรทางทีวีอ่ะ ไม่เคยพูดถึงเรื่องเรื่องการ ดูกิเลสเอาชนะกิเลสกิเลสมันเป็นยังไงอะไรไม่พูดถึงเลย พูดถึงแต่หลักธรรมสูงๆอะไรที่มันแบบ มันไม่มีหลักปฏิบัติอะไรอ่ะนะ วิปัสสนาวิปัสสนาก็อาตมาก็ไม่ไม่รู้เขาเข้าใจคำว่าวิปัสสนาแค่ไหน นะสมถกรรมฐาน นั่งหลับตาทั้งนั้นเลยนะ นั่งกรรมฐานมานั่งทำ วิปัสสนามานั่งวิปัสสนานั่งหลับตา จริงไหมลุงเฮงลุงเฮงจะว่าไงอ่ะ
จริงครับผมผมก็เคยปฏิบัติ
ใช่
แต่ว่าธรรมะข้อหนึ่งเนี่ยมัน
อืม
ต่างสำนักนี่มันแปลกันไปคนละอย่างหมดครับ
ใช่
มัน
ไปไปคนละอย่างไปคนละทิศคนละทางนะ
ครับ
จริงอยู่มันอาจจะไปทำนอง หลักมันก็คล้ายๆกันแหละแต่ นัยยะนะที่มันฟังดูแล้วมันเออมันสื่อออกมามีสภาวะมีอะไรเนี่ยอาจว่าไม่มีใครเหมือนพ่อท่านนะใช่ไหมอายกตัวอย่างง่ายๆนะ ปฏิบัติธรรมนี้ต้องเอาหลักสำคัญเลยในการปฏิบัติธรรมอย่างอย่างเช่นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดเนี่ยใช่ไหมลุงเฮงเคยได้ยินใช่ไหม
ได้ยินครับ
อ่า มีสามสิบเจ็ดข้อโอ้โหใครจะไปจำหมดไหวสามสิบเจ็ดข้อ
จำไม่ได้ครับ
อ่ามันต้องมีหลักนะจะมาใช้หลักเนี้ย นะมีสะสะอิอิพะพะมะ สะคือสติปัฏฐานสี่ นะสติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่สะสะแล้วนะอิอิก็คืออิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า นะ พะพะมะ
ละฮะ
พระอันหนึ่งก็พละพละห้าใช่ไหม โพชฌงค์เจ็ด มรรคแปด ไปบวกลบกัน <laughs> ครบสามสิบเจ็ดนะสามสิบเจ็ด สติปัฏฐานสี่ตามหลักเขาก็เรียนกันแต่ว่านะ มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่คือ กายตั้งสติกำหนดพิจารณากาย เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานสี่คือตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนาแค่นั้นเองอะนะ มันตื้นๆเผินๆผิวๆ ตรงไหนคือกายกายคืออะไรกายคือร่างกายเหรอ โอ้โหไม่ใช่เลย พอท่านมาอธิบายกายพวกเราเคยได้ยินไหม กายมันคืออะไรกาย
พอท่านอธิบายบ่อย
เออบ่อยกายคือองค์ประชุมนะองค์ประชุมของกิเลส สักกายะสักกายะเคยได้ยินไหม ไอ้กิเลสไหนที่มันตัวใหญ่ๆก็เรียกสักกายะ สักกายะของเรามันคืออะไร กายะนี่คือองค์ประชุมของกิเลสนะซึ่งมันมาทางไหนมันเข้าทางไหนออกทางไหน กิเลสมันเข้าก็เข้าทางหูตาจมูกลิ้นถูกไหมอายตนะนอก อายตนะในถูกไหมอายตนะนอกกับหูตาจมูกลิ้นกายใจ อายตนะหกนะเพราะฉะนั้นกาย กายยังมีกายในกาย ถูกไหม กายนอกกายในกายในกาย เวทนาก็มีเวทนาในเวทนาเคยได้ยินไหมอันเนี้ย แต่ก่อนมาก็ไม่เข้าใจนะ
ได้ยินครับ
อืม เออไม่ค่อยเข้าใจเลยตอนหลังโอ้มาอ่านทบทวนในที่พ่อท่านเทศสมัยก่อนๆนะจึงได้มาโอ้ มันลึกซึ้งอย่างนี้เองเนาะสติปัฏฐานสี่ไม่ใช่อย่าเข้าใจง่ายๆนะ อย่างเช่นอ่ะ กายในกาย นะ คือกายนอกก็คือ กายนอกมันก็มีทั้งกิเลสมันก็เข้าทางหูหูก็เสียงถูกไหม ตาก็คือรูป นะ หูตาจมูกก็คือกลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นหอมก็ชอบกลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบ นะ จมูกปากปากนี่ตัวร้ายเลยรสอร่อยไม่อร่อยลิ้นนะก็หูตาจมูกลิ้นเนี่ยอายตนะภายนอก อายตนะภายในก็คือนะ ก็ก็ดมกลิ่นหูได้ยินเสียง มันก็มีดูกับผลักแหละชอบกับไม่ชอบมันก็เป็นทั้งเคหสิตะกับเนคขมมะเราก็จะมาแยกออกกันใช่ไหม เนี่ยมันก็ดึงอันน้นมาอันนี้มามันก็เป็นรวมกันเพราะฉะนั้นธรรมะนี่มันเกี่ยวข้องโยงใยกันหมดจริงๆแล้วเนี่ยนะ ทีนี้อ้าวกายเรารู้แล้วกายอย่างที่บอกเนี่ยอายตนะภายนอกอายตนะภายในนี่ที่พูดถึงสติปัฏฐานสี่ให้ฟังนะ ที่ก่อนจะมาไม่เข้าใจอย่างนี้หรอกมาเข้าใจเมื่อเร็วๆนี่เองได้มาอ่านทบทวนว่าอะไรโอ้มันละเอียดมันเกี่ยวโยงกันนะ ทีนี้พอกายแล้วก็มาเวทนาใช่ไหม ส่งกันยังไง พอหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นตาเห็นรูป ส่งไปถึงเวทนา นาคีนึกออกไหม เวทนามันจะรับรู้แหละ เวทนาก็คือความรู้สึกได้ว่า เออ อันนี้ ชอบอันนี้ไม่ชอบเวทนามันเริ่มละเริ่มทำงานแล้วใช่ไหม อ่าเริ่มบอกอาการแล้วกายเวทนาแล้วยังมีเวทนาในเวทนานะ เวทนาในเวทนา มันก็จะไปเป็นเป็นความรู้สึกที่แยกแยะเออ อะไรอีกนะซึ่งเวทนามีต้องร้อยแปดนะเวทนาเนี่ยนะไปอ่านไปหาความความรู้หาความเข้าใจเอา ทีนี้มากายเวทนาจิตล่ะ จิต มายังไงจิตเนี่ย จิตคือตัวที่ รับรู้แหละ จิตก็คือ เขาเรียก อะไรนะ จิตก็คือ รับรู้จากเวทนานั่นเอง คือเจโตปริยานสิบหกนะที่ว่า ในเจเจโตปริยานสิบหกก็มีบอก มีราคะก็รู้ว่ามีราคะไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะ มีน้อยก็รู้ว่ามีน้อยมีมากก็รู้ว่ามีมากนั่นแหละเจโตปริยานสิบหกเราไม่สามารถไล่ ละเอียดตรงนี้ได้นะ เราไปเปิดดูครับมันก็มีทำนองนี้แหละนี่แหละคือจิตนะ จิตหรือจิตนะ แล้วก็ส่งผลไปยังกายเวทนาจิตธรรมอ่ะ ธรรมคืออะไรธรรม ธรรมก็คือหมวดธรรมต่างๆที่เราก็มาดูสิว่า ไอ้หมวดไหนที่เรายังต้องต่อสู้ยังยากอยู่ มันก็มีอะไรบ้างอ่ะ หมวดธรรมต่างๆก็มีเช่น นะ นิวรณ์ห้าอย่างเงี้ยเรามาลองไล่ดูสินิวรณ์ห้าเรา สู้กับมันยังไงมีกาม นะกามฉันทะปยาปาทะกามฉันทะก็คือมันมีทั้งกามทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีทั้งกามอารมณ์อะไรต่างๆเนี้ย นะ เราจะรู้ว่ามีกามแค่ไหน อยู่ตรงเรามีผัสสะนะ กินอาหารอันนี้อร่อยไหม อันนี้ชอบตักเยอะหน่อยดูใจเราละนะ เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมนี้ต้องมีสติแล้วก็ละเอียดในการที่จะอ่านใจเราได้นะ เนี่ยนี่แหละคือหลักปฏิบัติธรรม ต้องทำตลอดเวลาเลยนะโดยเฉพาะเวลามีผัสสะกับมันนะ ผัสสะนี้เลี่ยงไม่ได้มันต้องมีผัสสะอยู่ตลอดนะเพราะจะไปนั่งหลับตาแล้วมันจะมีผัสสะอะไรนะ ไม่เกิดความรู้ไม่เกิดความกระจ่างอะไร เพราะนั้น ธรรมะมันจะมีทั้งเรื่องของ นิวรณ์ นะนิวรณ์ห้าอริยสัจสี่อะไรต่างๆพวกนี้นะนี่แหละคือหมวดธรรมต่างๆเราก็มาตรวจดูตัวเราเอง
ท่าน ท่านช่วยแจงนิวรณ์ห้าให้ให้ครบห้าข้ออธิบายให้ละเอียดหน่อยครับ
อ่าได้ได้ได้ ได้